วันที่ 29 ตุลาคม 2374 เป็นวันที่รัชกาลที่ 3 เสด็จมาทอดกฐินวัดโพธิ์แล้วก็ทอดพระเนตรเห็นพระอารามเนี่ย ชำรุด
อืม
จึงโปรดเกล้า ให้เริ่มการปฏิสังขรณ์
ค่ะ
วัดพระเชตุพน แล้วก็การบูรณะครั้งนั้นเนี่ย เป็นเหตุให้มีการจารึกตำรับตำรา
อืม
วิชาความรู้ต่างๆรวมทั้งตำราแพทย์ เรียกว่า วิสัยทัศน์ มองการไกล ของรัชกาลที่ 3 คิดว่าองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยถ้าไม่จารึกจะสูญหาย
เป้าหมายหลักที่ยูเนสโกเขารับรองเราก็คือการนวดไทยวัฒนธรรมการนวดไทยในบ้านเราเนี่ยคือการรักษาโรค
บรรยากาศในงานน่าจะน่าสนใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ
ค่ะ
พาไปชมบูธนวดแต่ละบูธนะครับ
ค่ะ
สำหรับบูธนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการนวดเหยียบเหล็กแดง นะครับ
เดี๋ยวนะคะนวดเหยียบเหล็กแดง
ครับเนี่ยครับเหล็กแดงๆนี่ครับ
อันนี้คือเขาต้องเหยียบก่อนเหรอคะ
โดยปกติเขาจะนวดพื้นฐานไประยะหนึ่งแล้วเขาก็
อืม
จะมาเหยียบเพื่อใช้ความร้อนจากน้ำมันเนี่ย
โอ้ ว้าว
นะครับ แล้วก็ไปเหยียบบนร่างกายก็ใช้ความอุ่นในการคลายเส้น
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้คนนวดเขาเหยียบไปเขาไม่เจ็บไม่ร้อนเหรอคะ
ทุกคนสงสัยหมด
อ๋อ
เขามีคาถาดับพิษไฟครับถ้าเราไปเหยียบก็คงจะหนังติดอยู่ที่เหล็กเนี่ยครับ
อันนี้คือน้ำมันเหรอคะ
อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันงาผสมืกับน้ำนะครับแล้วก็จะมีลูกประคบ
อื มอ ม ค่ะ ด้วยนะคะ
มีลูกประคบอันนี้นะครับลูกประคบ
อ
แล้วกื
ม็
เรานึ่งให้ร้อนเหมือนกันเราก็ประคบส่วนที่เราไม่ได้เหยียบอย่างเช่นบางทีก็ท้อง
อืม ค่ะ อ๋อ บ่าได้ไหมคะ
บางทีก็บา
อ่า
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนวดเหยียบเหล็กแดงซึ่งเป็นของภาคกลางอันนี้ก็จะเป็นนวดเกี่ยวกับเรื่องของขีดเส้น
ค่ะ
ของภาคอีสาน
อ
ขีดก็แปลืว่าเคลียร์สะกิด
ม อ๋อ
นะครับ วิธีก็คือเอานิ้วโป้ง
นี่ไงคะเขาจะใช้มือ
เคลียร์ออกไปด้านนอกนะครับ
อ๋ออย่างนี้สำหรับคนที่ปวดบ่าไหล่สะบักอันนี้น่าจะช่วยได้ดีนะคะอาจารย์
ช่วยได้ดีหมดทุกอย่างเลยครับแล้วแต่เราชอบอันไหนอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของทางภาคอีสาน
อืมอืม อ่ะ เดี๋ยวจะกลับมาลองแน่นอนนะคะ
นะครับ สำนักตอกเส้นบ้านพ่อครูดาว
อื
นี่นะจังหวัดเชียงใหม่
ม สำนักตอกเส้นนะคะที่เราเห็นตอกตอกอยู่นี่คือมันไม่ได้เจ็บใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่เจ็บครับตอก ไม่แรงแต่ว่าหลักการตอกเส้นคือการใช้การสั่นสะเทือน
อืม
แล้วก็คลื่นเสียงในการทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัว นะครับ จะสังเกตว่าเวลาฟังเสียงตอกเนี่ยมันจะกังวานเพราะจะไม่ทำให้เราเครียดถ้าเราเครียดเมื่อไหร่ปั๊บ
ค่ะ
เส้นเกร็งมันก็จะปวดเมื่อย
อ่า อันนี้เราสามารถตอกได้ทั้งตัวเลยไหมคะอาจารย์
ตอกได้ทั้งตัวเลยครับ
จุดไหนก็ได้หมดเลย
จุดไหนก็ได้เพราะเขาตอกไปตามแนวเส้น วิธีการตอกก็หลากหลายนะครับตอกแบบหนักตอกแบบเบาตอกแบบสไลด์
อืม อืมอันนี้แบบสไลด์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้แบบสไลด์ก็จะทำให้คลายสบาย แล้วก็ดูจะรู้ได้ไงว่าคนไหนตอกชำนาญไม่ชำนาญ
ค่ะสังเกตยังไงคะอาจารย์
สังเกตยังไงสังเกตที่คอนฮะ น
เนี่ยค่ะ
โห
ี่ถ้าชำนาญ
โอ้โห
ไม้กับไม้ไงคะไม้กับไม้กระทบกันมันก็ต้องเป็นหลุมไงคะเราใช้คลื่นเสียง
อะอย่างนี้ใช้มาสักกี่ปีคะ
อันนี้ก็แค่ปีเดียวสิคะ
อ
ตอกทุกวันนะคะ
ื
ปีเดียวทุกวันเหลือแค่นี้ตอกได้ทุกด้าน
ม อืม อยากลองอ่ะ
อยากลองใช่ไหมคะนั่งได้
นั่งรองบ่านิดนึง
นั่งเลยค่ะเดี๋ยว
มันจะโดนเส้นพอดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะโดนเส้นค่ะแล้วก็ไม่เจ็บด้วยค่ะ เป็นการใช้คลื่นเสียงไงคะเนี่ยค่ะ ตัวคลื่นเสียงนี่คือช่วยลดอาการเจ็บได้ด้วยนี่ค่ะโดนหมดเลยใช่ไหมคะ โล่งเลย เห็นไหม
จริง
โอ้สบายมากเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคะรู้สึกสบายนะคะ เนี่ยค่ะปวดต้นคอเนี่ยค่ะได้เลยนะคะ
อืม
แต่ว่าเห็นตอกสนุกสนุกอย่างนี้ไปตอกกันเล่นไม่ได้นะครับต้องเรียนรู้เลยนะ
<laughs>
ต้อง
ครับ
ห้ามต่อเอง
ระวังค่ะเรื่องของกระดูกค่ะคนที่จะทำต้องเรียนรู้ค่ะ
เพราะบางที่มีกระดูกบางที่มีเส้นประสาทพาดผ่านถ้าเราตอกไม่ถูกนะครับ
สุดยอด
บาดเจ็บได้ง่ายๆ
สบายค่ะ อ่ะตรงนี้อีกนิดนึงนะให้ลองทุกส่วนของร่างกายว่าเป็นยังไง
โห
โดนเนาะแล้วไม่เจ็บเนาะ ดูเส้นตะเข็บแต่ไม่เจ็บ
โดยเฉพาะตรงเนี้ยสบายมากเลย
ใช่ค่ะต้นคอบ่าไหล่ใช้เวลาแค่ 15 นาทีก็โล่ง
อื ม
อันนี้หลักการนวดลังกาสุกะคือฐานการนวดนี่จะใช้การนวดแบบราชสำนัก นะครับแล้วค่อยใช้น้ำมัน นะครับ
นวดแบบรับสำนักคืออะไรคะ
นวดแบบราชสำนักคือจะใช้เฉพาะมือ นิ้วมือจะไม่ใช้ศอกไม่ใช้เข่านะครับ
อ๋อ
แต่ว่าบางจุดที่มีการใช้น้ำมันเนี่ยอาจจะมีการนวดไทยอื่นเข้ามาผสมบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นเลือดที่ เลาะผ่านสันหน้าแข้งด้านในนะครับ โอเค นวดขาแล้วก็นวดหลังนะครับ
อันนี้เป็นน้ำมันอะไรคะ
น้ำมันลังกาสุกะครับ
น้ำมันลังกาสุกะครับซึ่งมีส่วนประกอบของเทียนดำเนาะ
ใช่ครับ ในภาษาอัลกุรอานก็คืออับดุลซอดะก็คือเป็นยี่หร่าดำเทียนดำนะครับจะช่วยเรื่องของการรักษาบำบัดถือว่าในอัลกุรอานเขียนว่าสรรพคุณเขาคือรักษาได้ทุกโรคยกเว้นความแก่และความตายนะครับ
อืม
นวดด้วยน้ำมัน นะครับนวดพื้นฐานนวดน้ำมันเราก็จะใช้หินร้อนเนาะ
อันนี้หินร้อนนะคะ
ใช่ครับลองจับดูฮะ จับได้ครับ
ร้อน
ถ้าหินพออุ่นแล้วเราสามารถที่จะประคบอย่างนี้ไปได้เลย
อืม
เน้นคือเน้นกล้ามเนื้อนะครับ แต่หินร้อนส่วนมากจะทำให้รู้สึกกล้ามเนื้อผ่อนคลายแล้วการผลักเอาสารสำคัญเอาส่วนประกอบของสมุนไพรลงผิวได้ดีขึ้นเพื่อให้เซลล์เปิดนะครับแล้วก็ผลักไปความร้อนก็จะช่วยเรื่องของ muscle คือกล้ามเนื้อนะครับทำให้คลายตัวนะครับตัว tendon เองตัวเส้นเอ็นเองก็จะทำให้หย่อนนะครับคลายนะครับแล้วลูกค้าจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับมากกว่าที่จะใช้มือปกตินะครับ เพราะในหินเองก็จะมีแร่ธาตุสมุนแร่ธาตุของเขานะครับในการ บำบัดนะครับในทางเรื่องของ จิตวิทยานะครับในเรื่องของการใช้หินนะครับ ศอกเรื่องของการรีดเส้นนะครับไปถึงจุดดำด้นหางกระโหลกศีรษะนะครับแล้วก็คือช่วยเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะครับ โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ลองนวดค่ะ ได้ยินว่ามันจะมีวิธีการนวดหลายแบบ ก็เลยจะมาศึกษาดู แล้วก็เดี๋ยวจะทดลองนวดอย่างย่ำขาง เพราะว่าไม่รู้จักว่าย่ำขางคืออะไร ก็เลย มาลองค่ะ เป็นคนชอบเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอยู่แล้ว ก็อยากให้มีการจัดงานแบบนี้ค่ะ ขึ้นใน วัดต่างๆอะค่ะ เพื่อส่งเสริมแบบวัฒนธรรมไทยอะค่ะ
เอาละค่ะเรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานด้วยตรงนี้คืออะไรคะอาจารย์
ใช่ครับ ตรงนี้คือโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนหรือวัดโพธิ์ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยได้มี
ค่ะ
สูตรการนวดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของประเทศไทย
อ
การนวดืตำรับวัดโพธิ์
ม ค่ะ
ซึ่ง ดียังไง ลองคิดดูว่าชาวต่างชาติบินมาเรียนที่เนี่ยครับ
อื
ซึ่งเราก็สอนให้นะครับเพราะว่าเรายิ่งสอนคนต่างชาติเขาไปเผยแพร่เนี่ยเขาก็ยิ่งรู้จากการนวดไทยยิ่งขึ้น
ม อืม ค่ะ
เป็นการเผยแพร่ให้รู้ว่ามีนวดไทยนะแต่ถ้าคุณอยากนวดไทยจริงๆให้มาที่บ้านเรา
ต้องมาที่นี่อืมค่ะ
เป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งการนวดไทยตำรับวัดโพธิ์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะมีมานมนาน
ค่ะ
ตามหลักศิลาจารึกที่แปะไว้บนฝาผนังศาลาลาย
อา ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นสูตรการนวดที่ มีคุณค่า
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกอะไรมีท่วงท่าที่ สุภาพเรียบร้อยไม่ประเจิดประเจ้อแล้วไม่เป็นที่ล่อแหลมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
อืม อะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ นี่ก็จะเป็นการนวดแบบ สูตรตำรับวัดโพธิ์นะครับซึ่งก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ
ส่วนใหญ่เน้นใช้แค่เฉพาะมือหรือว่าใช้เข่าใช้เท้าไหมคะ
มีใช้ศอกใช้เข่าได้
อ๋อ
แต่ไม่ใช้เท้าเหยียด
ค่ะ
แน่นอนนะครับ ซึ่งท่วงท่าเนี่ยก็จะสุภาพเรียบร้อยค่อยๆนวดค่อยๆอะไรจะมีความสุขสบายแล้วก็การที่เราค่อยๆนวดเนี่ยจะทำให้หมอเนี่ยไม่เหนื่อยมาก
อื
ในการผ่อนแรงนะครับ
ม ดูลักษณะมันจะเป็นการนวดแบบช้าๆค่อยๆลงน้ำหนักไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือทำให้ร่างกายค่อยๆรู้สึก ไม่ใช่ให้รู้สึกเร็วๆ
อืม
เหมือนเรากดลงไปแรงๆเร็วๆปั๊บร่างกายเกร็งทันทีเพื่อจะต้านแรงกดนั้น
อืม
มันก็จะทำให้เราปวดเมื่อยมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าค่อยๆลงค่อยๆกด คนไข้จะสบายมากเลย
ค่ะ
อยากนวดที่นี่อีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกมา 3-4 ที่
เดี๋ยวจะลองให้ครบทุกอัน
ชอบเลยค่ะ <laughs> ประทับใจมากค่ะ ก็จริงๆมาไหว้พระที่นี่ประจำอะค่ะ แต่ว่าก็อยากจะมาหลายครั้งแล้วแต่หาสถานที่ไม่เจอค่ะ จริงๆวันนี้ตั้งใจมาเลยนะคะ ก็เดินเดินตามหาตรง ที่จะมานวดเนี่ยค่ะ เลยเข้ามาเลยค่ะ จริงๆแล้วตั้งใจมานะคะ ตั้งใจมานวดเลยค่ะค่ะ
ประวัติของโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดโพธิ์นะคะ โรงเรียนของเราได้เปิดมาเป็นโรงเรียนนวดได้เนี่ยก็หลักๆเลยก็คือ จากกระแสพระราชดำรัสที่ในหลวงทรงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงตรัสถามไว้ว่าที่วัดโพมีการนวดไทยมีบริการนวดแล้วได้มีการเปิด การทำการสอนไหมจะได้นำความรู้เนี่ยให้กับประชาชนแล้วก็คนที่อยากจะมาทราบเรื่องเกี่ยวกับการนวดตรงนั้นก็เลยทำให้เป็นจุดประกายและจุดเด่นของการที่เกิดโรงเรียนแพทย์แผนโบราณขึ้นมา หลักสูตรการนวดไทยของที่นี่นะคะก็คือเป็นตำรับของ ที่วัดโพเลยนะคะตามจารึกที่ มีอยู่ ในวัดโพนะคะแล้วก็เป็น หลักสูตรที่ทำมานี่คืออาจารย์ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ทางโรงเรียนได้ร่วมกันทำหลักสูตรออกมา นอกจากนวดไทยแล้วก็มีเภสัชกรรมเวชกรรมนะคะเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไทยนะคะตอนนี้ ที่หลักสูตรตรงนี้ที่กำลังเปิดสอนจะ สอนหลักสูตรเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็มีออนไลน์ด้วยการนวดไทยนะมันเป็นของ คนไทยแล้วก็เป็นวิชาชีพที่สามารถดูแลครอบครัวตนเองได้ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องไปเปิดร้านเรียนนวดแล้วอาจจะ ดูแลบุคคลในครอบครัวภายในบ้านได้เราพยายามถ่ายทอดออกไปว่าการนวดไทยมันคือการนวดเพื่อจะได้ไม่ต้องทานยาอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราพยายามที่จะต่อยอดแล้วก็ ถ่ายทอดออกไปให้กับ ชนรุ่นหลังได้ความรู้มากที่สุดผู้ที่สนใจ อยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการนวดไทยก็ดีเภสัชกรรมก็ดีเวชกรรมก็ดีติดต่อเข้ามาทาง Facebook Fanpage วัดโพแอนเชตวันได้ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของวัดโพธิ์ที่ผมมองอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเหมือนตักกศิลาเป็นเหมือนกับขุมปัญญาที่ทาง รัชเกล้ารัชกาลที่3ท่านทรงจารึกเอาไว้ เพราะท่านทรงมองการไกลมากว่าความรู้พวกนี้ ถ้าไม่จารึกเนี่ยหายแน่ ตรงนี้เป็นจารึกที่มีอยู่ เรารอผู้สืบทอดอย่างวัดโพธิ์อย่างโรงเรียนแพทย์แผนโบราณเองเนี่ยเราทำเรื่องนวดมาตลอดเพราะฉะนั้นการนวดเนี่ยเราจะค่อนข้างใช้เยอะ เพียงแต่ตำรายาหลายๆอย่างเนี่ยมันจะมีเรื่องกฎหมาย กว่าจะมีใบประกอบโรคศิลปะนวดอีกที ปีอะไรทราบไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ
ปี 2542
โอ้โฮ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีวัดโพไม่มีโรงเรียนที่ถ่ายทอดเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกว่าเราจะมาถึงวันนี้เนี่ย หลายๆคนคิดว่ามันง่าย จริงๆมันไม่ง่าย มันผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะแต่ว่า สิ่งที่ทำให้เรา จากจุดนี้ไปเนี่ย มันก็ยังต้องผ่านอีกเยอะเพราะว่าเมื่อเราเป็นยูเนสโกแล้วได้รับการรับรองจากยูเนสโกแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีทั้งคนมาศึกษา มีคนมาหาความรู้แล้วก็มีคนมาหาประโยชน์
คนไทยเชื่อว่าผู้ใดบูชาพระศรีวลีเถระแล้วจะได้รับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ดังคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสยกย่องว่า จะหามีผู้ใดมีบารมีในทางลาภเหนือกว่าพระศรีวลีนั้นเป็นไม่มี จารึกบริเวณผนังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนระหว่างหน้าต่างห้องที่ 14 ทางด้านทิศตะวันตกหลังพระประธาน จารึกเรื่องพระศรีวลีเถรวัตถุเอาไว้ว่า พระศรีวลีเถระเดิมเป็นบุตรนางสุปวาสาธิดาพญาโกริยราช แต่นางทรงครรภ์ถึง7 ปีกับ7 วันจึงประสูติ พระสามีนางจึงนิมนต์พระเจ้ากับพระสงฆ์เข้าไปฉันในพระราชวัง7 วัน จึงให้นามว่าศรีวลี ครั้นเจริญขึ้นกอบไปด้วยลาภเป็นอันมาก ภายหลังออกบรรพชาได้พระอรหันต์แล้วได้ที่เอตทัคคะยิ่งบริบูรณ์ด้วยลาภ เหตุที่พระศรีวลีได้รับยกย่องจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นเอตทัคคะเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้มีลาภมาก คือบริบูรณ์ด้วยลาภสักการะ เป็นเพราะว่าเมื่อไปที่ใดมักจะมีผู้ทำบุญใส่บาตรมากเป็นพิเศษแบบไม่ขาดสาย ไหลลื่นต่อเนื่องประหนึ่งสายน้ำ อันเนื่องมาจากกุศลกรรมหรือผลบุญในอดีตชาติของท่าน ตั้งแต่ในสมัยที่พระพุทธเจ้าพระนามว่าพระวิปัสสี พระศรีวลีเกิดในตระกูลคนเลี้ยงผึ้ง ได้ทำบุญใหญ่ด้วยการตักบาตรน้ำผึ้งแด่พระพุทธเจ้า พระภิกษุ และยังแจกจ่ายให้กับมหาชนโดยทั่วหน้า เป็นจำนวนมากถึง 600,000 กองทาน ด้วยอานิสงส์นี้ถือเป็นยอดมหาทานอันยิ่งใหญ่ จึงได้รับพรจากพระพุทธเจ้าว่า เกิดกี่ภพกี่ชาติ ท่านก็จักได้ลาภสักการะ กินใช้ไม่หมดไม่สิ้น ดังนั้นไม่ว่าพระพุทธองค์ หรือเหล่าพระสงฆ์จะจาริกเทศนาโปรดสัตว์โลกในดินแดนห่างไกล ทุรกันดารเพียงใด หากมีพระศรีวลีร่วมขบวนยาตราไปด้วย ทันทีที่พระศรีวลีเปิดบาตร เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั่วทุกสารทิศ จะแห่แหนมาล้อมรุมใส่บาตรแก่พระศรีวลีจนล้น ว่ากันว่าบาตรของท่านใบเดียวใหญ่พอที่จะเป็นเสบียงเลี้ยงพระได้กว่า500รูป จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีลาภมากเป็นที่เคารพบูชาของทั้งคนไทยมอญพม่าไทยใหญ่ ด้วยมีคติความเชื่อเลื่อมใสศรัทธาโดยเฉพาะในทางโชคลาภไปที่ใดไม่มีอดอยากทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ พระศรีวลีจะคุ้มครองผู้ที่ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาดำรงอยู่ในศีลทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความสุจริต
คุณผู้ชมคะในจารึกวัดโพนอกจากจะมีการพูดถึงเรื่องของศาสตร์การนวดแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีการบันทึกเรื่องของตำรับยาเอาไว้ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างที่ในจารึกของวัดโพเองได้มีอย่างหนึ่งที่เขาจารึกไว้นั่นก็คือเรื่องของตำรับยาถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับตำรับยานะคะจะมีการจารึกไว้ตามผนัง วัดต่างๆอะค่ะตรงศาลาไม่ว่าจะเป็นศาลาแม่ซื้อหรือศาลาต่างๆตามวัดโพธิ์ค่ะก็จะมีการจารึกตำรายาไว้อันนี้คือส่วนหนึ่งของตำรายาที่ได้เรานำมาจากตำรายาวัดโพค่ะที่มีการประกาศคุ้มครองเป็นตำรับยาแผนไทยของชาติเรียบร้อยแล้วอะค่ะซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีการพัฒนานะคะแล้วก็ส่งเสริมการใช้ยาตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับยาตัวนี้คือตำรับยาสมานแผลค่ะ
อืมคือลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะอบแห้งแต่จริงๆแล้วเห็นว่ามีแบบที่เป็นสดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับยาสดเนี่ยตัวยาเนี่ยจะมีทั้งลักษณะตัวยาแห้งและตัวยาสดนะคะตัวยาสดเนี่ยเราจะทำการ คั้นเอาน้ำนะคะแล้วก็มาผสมกับตัวยาที่เป็นตัวยาแห้งนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มาเคี่ยวผสมกับน้ำมันงานะคะเคี่ยวจนงวดให้มันเป็นโครงแต่น้ำมัน
อืม
นะคะแล้วก็กรองเอากากออกก็จะเป็นในลักษณะนี้
อ๋อคือน้ำมันแบบเนี้ยเราเอามาทาสมานแผลได้เลย
ใช่ค่ะ สรรพคุณก็จะเป็นในส่วนของ แผลสดนะคะแผลเปื่อยในผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นแผลกดทับนะคะ
ค่ะ อ๋อคือตอนเนี้ยคือเขายังใช้อยู่ไหมคะตำรับยาแบบนี้ในปัจจุบัน
ปัจจุบันเนี้ยค่ะยังไม่มีการผลิตในการใช้อะค่ะแต่ว่าในอนาคตจะมีการปรับปรุงสูตรแล้วก็พัฒนาและส่งเสริมการใช้ในระบบสาธารณสุขไทยค่ะตำรับยานี้อะค่ะก็จะเป็นน้ำมันสมานแผลนะคะซึ่งเป็นตำรับยาที่อยู่ในส่วนของจารึกวัดโพนะคะที่มีการ
อ๋อ
จารึกไว้ประมาณ380แผ่นศิลาจารึกนะคะ
ค่ะ
ประมาณ1,061ตำรับนะคะซึ่งได้จารึกไว้อะค่ะ
การที่ทางรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขก็ดีกระทรวง วัฒนธรรมก็ดี ได้ พิจารณาเห็นว่าวัดพระเชตุพนนี้ เป็นศูนย์รวม สรรพศาสตร์สรรพศิลป์และก็โดยเฉพาะตำรานวดแผนการนวดนี้ได้มีการจารึกไว้ที่วัดพระเชตุพน ที่ศาลารายด้านพระมหาเจดีย์มีการหล่อฤาษีดัดตน มีเรียกว่าเป็นแบบฉบับที่ผ่านคณะกรรมการ แล้วก็ชัดเจนปรากฏประจักษ์อยู่ มีอายุถึง200 ปีด้วยกันและที่สำคัญในปัจจุบันเราจะเห็นว่า วัดพระเชตุพน ประเทศของเราเนี่ยได้รับการยกย่องจากต่างประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะการทัวร์เที่ยว มาเที่ยววัดนอกจากพระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์แล้ว ทุกคณะทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องเข้ามาใช้บริการด้านสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องการนวด นะแบบสไตล์นะวัดโพนะใช้การนวดเป็นการบำบัดคลายเส้นนะเป็นภูมิปัญญามรดก ที่ปรากฏอยู่ ที่วัดพระเชตุพนนี้
และมุมมองของอาจารย์เนี่ยค่ะมองว่าเรื่องของการยกย่องศาสตร์การนวดเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วศาสตร์การนวดไทยเนี่ยมีความสำคัญคือมันสามารถใช้ดูแลสุขภาพของคนตั้งแต่ในครอบครัวจนถึง พระมหากษัตริย์
อืม
ได้เลยนะครับซึ่งภูมิปัญญาการนวดนี้เนี่ยมันแก้ไขการติดขัดของเลือดและลม ซึ่งจะทำให้คนเราไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยถ้าเราได้รับการนวดบ่อยๆแต่ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติเขาก็จะรู้ว่านวดไทยเนี่ยเป็นเพื่อการผ่อนคลายเพื่อการบำบัดรักษาโรค
ค่ะ ค่ะ รักษาโรคได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เราได้ข้อมูลครบถ้วนทุกอย่างนะคะทั้งวิธีการนวดแบบต่างๆแล้วก็องค์ความรู้ที่มีเกี่ยวกับการนวดแผนไทยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์การนวดไทยที่มีอยู่ในจารึกวัดโพวันนี้แน่นอนค่ะยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าประโยชน์จากการนวดแผนไทยนั้นที่สามารถใช้ตั้งแต่อดีตต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันได้แล้วที่สำคัญยังเป็นที่ยอมรับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของมหัศจรรย์วัดโพแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ